อ่ะ ปรบมือต้อนรับซานต้าหน่อย เย้ ซานต้าและหมู่เมียของเขานะคะ ซานต้าไปเดินวนก่อนแล้วค่อยมาขึ้นเวที ไปเดินวนก่อน ไปเดินวน วน ซานต้าและเมียของเขา
เราอวยพรให้สุขสันต์คริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas มาแล้ว
เราชอบกินฟิกกี้พุดดิ้ง พวกเรา
เดี๋ยวครูจะสัมภาษณ์
พุดดิ้ง พวกเราชอบกินฟิกกี้พุดดิ้ง อย่างยินดีเต็มใจ
เข้าทางนี้ เอาโบกมือให้ซานต้าหน่อยลูก โอ้โห วันนี้ที่รอคอย
และสวัสดีปีใหม่
เราอวยพรให้สุขสันต์คริสต์
ซานต้าโบกมือให้เด็กหน่อยสิคะ
ปีใหม่
ซานต้าเมียสองค่ะ รักพี่เสียดายน้อง ลูกคนกำลังท้องอยู่นะคะ เห็นว่าคลอดปีใหม่นี้นะคะ ขึ้นทางนี้เลยค่ะ Can you listen Thai? Can you listen Thai? ฟังรู้เรื่องไหม อ่ะ โอเค มานี่ลูก มานี่ ขึ้นมาทั้งหมดทั้งฝูงเลย ดูเหมือนง่วงๆ เมื่อคืนอดนอน
ซานตาบอก มาจดรายกับคริสต์มาสกัน
ขอบคุณค่ะเฮียค่ะ เอาทุกคนนั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ Sit down, please, everyone. Sit down.
อะไร ขอพรคริสต์มาสอะไร
ขอตุ๊กตาที่ทรงผมน่ารัก พร้อมแต่งชุดสวยๆ ชุดสีม่วง สวมใส่มงกุฎมา พร้อมรองเท้าสีม่วง ขอแบบสวยสุด
ฮัลโหล ฮัลโหล ขอบคุณค่ะเฮีย Can you listen Thai language? Thai language? อ๋อ อ๋อ
นิดหน่อย
นิดหน่อย ภาษาอังกฤษอยู่ได้ไหม
ไม่ได้เลย
กลัวแล้วไง ซานต้านะคะ พูดทักทายเด็กๆหน่อยค่ะ ไทยก็ได้ อังกฤษก็ได้ค่ะ
Hello, hello, hello. โอ้โห Hello, hello, hello.
พูดเหมือนแขกเนาะ
เปิดออกมาบันเป็นแขกเลยนะ ไม่เปิดดีกว่า โอ้โห
อ่ะ เมีย ให้เมียพูดบ้างลูก คนไหนน้อย คนไหนหลวงคะ เราให้สิทธิ์หลวงก่อน
หลวงค่ะ
หลวงค่ะ
Good morning, everyone. Good morning. Merry Christmas and Happy New Year.
Welcome to วัดพรหมจริยวาส School.
ต้อนรับตัวเอง
Welcome ตัวเองค่ะ
ค่ะ ต้องให้สัมภาษณ์ไหมคะ You ต้องการการสัมภาษณ์ไหมคะ You ต้องการให้ I interview you ไหมคะ โอเคนะคะ จะถามว่ามันเดินทางมาจากประเทศ Where are you from?
เมียนมา
เมียนมาใกล้บ้านแค่นี้เองเดี๋ยวนี้นะคะซานตาคลอสมีทุกประเทศนะคะ แล้วรู้สึกยังไง How do you feel when you have two wives? มีเมียสองคน
Oh, I'm so tired.
เหนื่อยซานต้าบอกเหนื่อย อันนี้ท้องอยู่นะคะ pregnant ภาษาอังกฤษแปลว่าตั้งครรภ์นะคะ กี่เดือนแล้วคะ
10 กว่าปีแล้ว
ท้องมา10 กว่าปียังไม่คลอดตอนนี้ลูกกลายเป็นหินแล้วค่ะ อยู่ในท้องนี้นะคะซานต้าชื่ออะไรคะแนะนำตัวใครรู้จักบ้างใครรู้จักคนนี้บ้างครูอะไรครูอะไร ใช่เหรอครูพีชหรือว่า in English Teacher Peachy นะคะ คนนี้ครูอะไรคะครูแจม in English is Jammy นะคะ คนนู้นชื่ออะไรลูกลูกสาว
พิชานันท์ค่ะ
พิชานานพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ มีความรู้สึกยังไงคะที่เป็นแฟนซันต้าค่ะ
รู้สึกดี
รู้สึกดี มันดีอ่ะ พูดคำเดียวเลยว่ามันรู้สึกดีนะคะ ขอหมอลำสักหนึ่ง dance ค่ะ หมอลำก็เป็นของชาวต่างประเทศ ประเทศอะไรลาวใช่ไหมคะ ก็คือต่างชาติเช่นกันเฮียเสกจัดหมอลำให้น้องสักนิดนึงค่ะ ใครอยากเต้นพร้อมซันต้าเต้นได้เลย เริ่มละเริ่มมาเริ่มมาเริ่มละเริ่มเลยไม่ใช่เริ่มเละนะเริ่มแหละ Dance สักหนึ่ง dance สักหนึ่งกะโหลกหนึ่งกระเบื้องนะคะ นั่นลุกรอเลยสำหรับกิจกรรมนี้ซันต้าพบเด็กๆ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วงานคริสต์มาสใครจะร่วมถ่ายรูปก็ได้เดี๋ยวครูภาษาอังกฤษร่วมถ่ายรูปกับซันต้าหน่อยนะคะคุณครูท่านอื่นด้วยก็ได้ แล้วก็จะให้แยกย้ายขึ้นชั้นตอนนี้อย่าเพิ่งแยกนะ เดี๋ยวเต้นกับซันต้าหนึ่งโบกก่อนหนุ่มๆที่อยู่ตรงนั้นเลือกให้ครูเสกหน่อยก็ได้ลูกเพลงอ่ะ พร้อมไหมพร้อมไหม If you happy and you know you stamp your feet. Stamp. If you happy and you know stamp your feet. If you happy and you know you clap your hand. If you happy and you know you say ha. If you have you been <laughs> พันกันละ If you happy and you know you knock your head. Knock your head. เข้าใจยัง If you have you be and you know you bump your friend เปาะเปาะบัมตูดกับเพื่อน If you happy and you know you bump your friend ปับปับเออ ได้ไหม ฟังใหม่ If you happy and you know you stamp your feet.
If you happy and you know, you clap your hand. If you happy and you know, you know. อ่ะ มาแล้วหนึ่งกระเบื้องอ่ะ โอ้โห มันกว่านี้มีไหมเฮียจ๋า พี่น้อง เพลงอะไรที่ต้องเป็น
อันนี้แนมเห็นฟ้า
อ๋อ ยังไม่ได้เข้าสู่
หาหนึ่งหา แล้วฝากเสียงตามลงมา อยากข่าวข่าวผู้เคย
คุณกุ้งเชิญค่ะ
จะจำบ่ลืมแต่คราวคุณงานพระธาตุนาดูน ยังจำได้อ้ายพา
อันนี้งานคริสต์มาสใช่ไหม
และจากมาไกลหลายห้อยเลี้ยว
อันนี้ซ้อม ซ้อม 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 เราต้องมีการซ้อมนะ ทำอะไรเราซ้อมก่อน ซ้อมนี่คือซ้อมนะ ไม่ใช่มาซ้อมเด็กนะ อ่ะ เร็วๆ ค่ะ จะ 10 โมงแล้วค่ะ หนีกันไปหมดแล้ว เหลือแต่เด็กเล็ก เออ เออ เนี่ยเพลงต่างชาติ Cambodia Cambodia Cambodia
สมัย
ซานต้าแรงดีว่ะ จบแล้วใช่ไหม อ่ะ อีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะให้แยกขึ้นห้อง อีกเพลงหนึ่งเนาะ หนีขึ้นห้องกันไปบ้างแล้วนะ กาทีมานี่หน่อย กาทีมาหาแม่ อ้าว พอใช่ไหมคะเฮียคะ พอยัง
เบอร์ดี้โฉมใหม่
เอาอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะให้ขึ้นห้องแล้ว มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวฉันเก็บไปเองหรอก ไม่ลืมนะวันนี้ ไม่ห้ามมาสักที เสื้อเขียวขอข้างบนหน่อยเสื้อเขียวใส่แว่นมานี่ เองอะ
ไม่มี
ขอเรียนเชิญมาฝึกประสบการณ์ที่วัดพรหมนะคะใครที่มาปีหนึ่งแล้วต้องยาวไปยันปีสี่ติดใจทุกราย ระวังตกนะลูกปากแตกแม่รับผิดชอบไม่ไหว ครูอิงคะ เช็คก่อน